ณัฐชาแฉยับ ธรรมนัสประกาศสงครามผักตบชวาแต่ปลาหมอคางดำกลับเงียบกริบ ณัฐชาเนี่ยสสพรรคประชาชนเดินหน้าแฉลั่นธรรมนัสเนี่ยไม่สนใจการแก้ปัญหาปลาหมอคางดำแต่สนใจแก้ผักตบชวาเพราะงบเยอะยันรับซื้อและจัดอีเวนต์ไม่ใช่การแก้ปัญหาปิดท้ายข่าวจบแล้วดิวนั่งนะครับสนตช อีเซียมขยี้เกษตรเข้าเช้าวันนี้เลือดมันสูบฉีดเมื่อนายณัฐชาบุญชัยอินสสกทมพรรคประชาชนออกมาแฉเรื่องใหญ่ขณะนี้ปลาหมอคางดำเนี่ยระบาดหนักในหลายพื้นที่อีเซียมเลยต่อสายตรงยกหูถึงสสณัฐชาพอได้ฟังโอ้โหมันจุกนี่ไม่ใช่แค่ปลาหมอคางดำที่มันระบาดแต่สสณัฐชาชี้มันคือความล้มเหลวของกระทรวงเกษตรที่มันระบาดเรื้อรังจนชาวบ้านต้องฆ่าตัวตายที่จังหวัดสมุทรสงครามอีเซียมจะขยี้ให้เห็นภาพชัดๆสามดอกเน้นๆ ดอกที่หนึ่งเนี่ยล้มเหลวสามยุครัฐบาลผิดที่เพราะงบบางตาสสณัฐชาเปิดประเด็นด้วยว่าขณะนี้เลิกเรียกร้องหรือพูดคุยกับร้อยเอกธรรมนัสเรื่องแนวทางในการแก้ปัญหาปลาหมอคางดำแล้วเพราะอะไรเพราะเขาร้องมาสามยุคตั้งแต่รัฐมนตรีรอบแรกจนมาเป็นรัฐมนตรีแอบสั่งการเป็นเงาของคนอื่นจนกลับมาเป็นรัฐมนตรีรอบใหม่ผลคือไม่มีผลตอบรับใดๆแถมพอเข้ามารับตำแหน่งกับประกาศสงครามผักตบชวากรมชลแต่ทิ้งปัญหาปลาหมอคางดำกรมประมงที่มันร้ายแรงกว่าไว้งานนี้สสณัฐชาเลยต้องตั้งคำถามดังๆว่างบประมาณมันคงต่างกันสินะ ท่านเลยเลือกนะครับโฟกัสกรรมใหญ่ว่าไม่โฟกัสปัญหาจริงเรื่องปลาหมอคางดำที่ระบาดหนักขนาดนี้ท่านทำได้แค่เปิดจุดรับซื้อและแค่จัดอีเวนต์รูปหน้าปะจมูกไปวันๆดอกที่สองขอเรียกร้อง ข้อเรียกร้องของพรรคประชาชนสิบสองข้อแต่ไม่เห็นทำอะไรแต่เน้นจัดอีเวนต์สสณัฐชาแฉว่าเราเสนอข้อเสนอไปแล้วสิบสองข้อคุณจะทำข้อไหนอะไรยังไงก็ได้แต่วันนี้คุณไม่ทำเลยสิ่งที่รัฐบาลทำสสณัฐชาบอกว่าตลกร้ายจะมาประกาศรับซื้อเป็นครั้งคราวจัดเป็นอีเวนต์แล้วเงินหมดก็จบกันนี่มันไม่ยั่งยืนมันแก้ปัญหาไม่ได้แถมยังซุกปัญหาสสณัฐชายังแฉอีกว่ามีความพยายามยุติประกาศพื้นที่การแพร่ระบาดไว้แค่สิบเก้าจังหวัดแต่ที่ไหนได้ เอ็น จี โอ ภาคประชาชนเขาเจอไปเกือบยี่สิบห้าจังหวัดแล้ว และสสณัฐชายังย้ำกับอีเซียมอีกว่าถ้าผมไม่หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดคุยทางการเมืองประชาชนทั่วไปจะคิดว่าหยุดการแพร่ระบาดได้แล้วและนี่มันเจ็บปวดที่สุดก็คือชีวิตชาวบ้านสสณัฐชาย้ำว่าเกษตรกรได้รับผลกระทบจากปลาหมอคางดำเครียดจนฆ่าตัวตายและท่านธรรมนัสก็รู้เพราะท่านได้เดินทางไปจังหวัดสมุทรสงครามท่านก็ได้รับทราบรายงานดีว่าเกษตรกรฆ่าตัวตายนั้นเพราะอะไร ดอกที่สาม สิ้นหวังธรรมนัสร้องหนุนยกระดับหรือลงมาแก้เองสสณัฐชาย้ำว่าอีเซียมชัดๆว่านะผมไม่อยากฝากความหวังอะไรถึงร้อยเอกธรรมนัสต่อไปอีกแล้วเพราะอะไรเพราะที่ผ่านมามันไม่มีความชัดเจนเลยในการแก้ปัญหางานนี้เลยต้องร้องไปถึงผู้นำรัฐบาลตัวจริงสสณัฐชาฝากตรงๆถึงนายกอนุทินให้ท่านยกระดับปัญหานี้หรือลงมาแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรเองเพราะสถานการณ์มันไม่ได้อย่างที่คุณรับรายงานมาเพื่อนคุณนะอีเซียมหูผึ่งเพื่อนไหน และยิ่งได้ข่าวว่าเอกชนที่ยักษ์ใหญ่คอยครอบงำทางการเมืองอยู่เขาพยายามที่จะให้เรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องเล็กๆและให้หายเงียบไปในที่สุดคือรากของปัญหาใช่หรือไม่ที่สสณัฐชาตั้งคำถามว่าทำไมปัญหาเกษตรกร ถึงแก้ปัญหาล่าช้าและไม่จริงจังในการนี้ในการแก้ยิ่งกรมประมงก็เป็นเจ้าภาพยิ่งเงียบสนิทผมขอถามย้ำอีกรอบประเด็นนี้นายกอนุทินต้องลงมาแก้ไขเองและต้องหยุดแนวคิดเอาโจรมาปราบโจรเพราะมันไม่ใช่แนวทางการแก้ปัญหาของเรื่องนี้ แต่อีเซียมฟังสสณัฐชาแฉว่าล้มเหลวไม่ชัดเจนอีเซียมก็จุกแต่ต้องย้อน <coughs> แย้งนะท่านเพราะอีเซียมขยี้เกษตรกรในฐานะนักข่าวเกษตรแต่ก็ต้องบอกชัดๆว่าร้อยเอกธรรมนัสเองก็เป็นผู้ริเริ่มและเป็นมือปราบปลาหมอคางดำแบบดุดันว่าเจอที่ไหนฆ่ามาที่นั่นนอกจากนี้ยังผลักดันให้เป็นวาระแห่งชาติงานนี้ประชาชนหรือเกษตรกรคงมีคำตอบเชื่อใครดีปิดท้ายข่าวด้วยเสียงซุบชิบเช่นเคยช่วงนี้เสียงข่าวลือหนักหูดิวรับสีน้ำเงินกับบิ๊กเกษตรย่านนะครับมอเกษตรเพิ่งได้ปิดจบดิวไปแล้วแบบ ขี่พายุทะลุฟ้าทะยานขึ้นชั้นจากพ่อบ้านกระทรวงสู่ผู้บริหารจัดการน้ำทั้งประเทศในตำแหน่งเลขาสนตช สี่นับหนึ่งหนึ่งยอมรับเลยว่ามารอบนี้เหนือเมฆมากแต่อยากจะได้กระแสจากสนทชแน่เพราะผู้ที่มาไม่ได้มีความรู้น้ำสักเท่าไหร่แต่อีเซียมขยี้เกษตรก็ต้องบอกว่าชื่อนั้นชั้นนั้นไม่ธรรมดาน่าจะพอเอาตัวรอดไปได้เพราะรองสนตชก็มีความรู้เรื่องน้ำดีและคาดว่าเร็วๆนี้อาจจะมีการเสนอครม.แบบฟ้าผ่าเลยก็ได้แต่ที่น่าจับตาท่านนี้อาจจะนั่งได้ไม่นานก่อนจะทะยานกลับบ้านเก่าแต่มันจะง่ายดั่งใจนึกหรือท่านดั่งคำกล่าว คนทำนายหรือจะทู่ฟ้าลิขิตอีเซียมขยี้เกษตรฝากเอาไว้ให้คิดอันนี้ก็เป็นข้อมูลเรื่องของปลาหมอคางดำที่เอามานำเสนอกันครับ